ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของเงินมากเลยนะครับผม
อืม
ดวงการงานเนี่ยจะดีจะเสียก็มาจากความรักเลยนะครับผมถ้าเจอรักที่ดีงานดีแน่นอนถ้าเจอรักไม่ดีงานเสียแน่นอนนะครับผมงานพังแน่ๆดวงการเงินในเดือนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เยอะมากนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคำทำนายนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพิธีกรในรายการของเรานะครับคุณไม้นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณไม้จะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการของเรานะครับคอยถามคำถามของคนทางบ้านนะครับผมให้เราได้รับชมกันด้วยนะครับผมเราไปเริ่มต้นทำทำนายกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับผมคำทำนายเดือนนี้นะครับผมการงานการเงินดวงความรักคนโสดดวงความรักของคนที่มีคู่ ถ้าที่ดูแล้วนะครับผมในเดือนนี้ชาวราศีเมษนะเงินเนี่ยเด่นสุดเลย
อืม
นะครับเด่นมากเด่นแบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่า จับอะไรก็ โชคดีเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ค่ะ
นะครับผม แถมนะครับมีดวงที่เดือนนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เข้ามาด้วยนะครับผม
อืม
ถ้าใครที่กลับบ้านนะกลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋อรับทรัพย์
มักจะ ได้ใช่ได้โชคได้ลาภกลับมาเยอะเลยละครับผมรับทรัพย์กลับมาแน่นอนก้อนใหญ่ด้วยนะ
อุ๊ย
อืม
ไหว้ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยเลยนะคะ
อืม ใช่ก้อนใหญ่ด้วยนะครับก้อนใหญ่ด้วยเรียกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษเลยในเดือนนี้นะครับดวงการงานในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะเท่าที่ดูแล้วนะครับผมก็ในเดือนนี้นะดวงดวงการงานดวงการงานดวงความรักดวงอะไรก็จะไม่ได้เด่นเท่าการเงินนะครับผมการงานเดือนนี้ก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับทุกอย่างในเดือนนี้ก็จะไม่ได้หวือหวาจะไม่ได้รวดเร็วทันใจดั่งใจเราเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับผมก็จะเป็นเดือนที่ค่อยๆทำไปค่อยๆเสร็จไปทีละงานประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ ไพ่เนี่ยมีการบอกว่าสาเหตุของการที่งานอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ในเดือนนี้
อา
มาจากความรัก
รักฉุด
มาจากความรัก ใช่ครับผม
อืมเราอาจจะโฟกัสรักเกิน
ใช่ครับผมก็จะมีเรียกว่าจะจะมีเหมือนคนความรักของเราเนี่ยจะทำให้เราเหมือนไขว้เขวไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเท่าไหร่
อืม อา
นะครับเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าความรักดวงความรักเนี่ยของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
มันเป็นยังไง
แต่ว่าเขาบอกไว้เลยว่าเดือนนี้โหรักงานเนี่ยจะไม่ดีงานจะพังเพราะว่าความรักนี่แหละฉะนั้นก็
อืม
ถ้าใครที่ถ้าใครที่ไม่ได้มีความรักเลยนะงานก็จะดีงานก็จะปัง
ค่ะอืม
แต่ถ้าใครที่มีความรักนะโหก็โอกาสเสียสมาธิมีสูงมากเลยทีนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องระวัง
ใช่
อย่าโฟกัสเกินนะคะอืม
ใช่ครับผม ดวงการเงินอย่างที่บอกไปครับดีมากผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับไปที่ไหนเนี่ยโหมีแต่ผู้ใหญ่ให้เงินให้ทองกลับมานะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าในเดือนนี้นะครับเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมไปไหว้ ญาติผู้ใหญ่นะครับผมจะดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็ ในการในการลงทุนในการลงทุนในเดือนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยออกดอกออกผลในเดือนนี้เท่าไหร่
อืม
นะครับจะเป็นการเอ่อจะเป็นการลงทุนเนี่ยถ้าผมแนะนำนะลงทุนแบบระยะสั้นจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ค่ะ งั้นเป็นระยะยาวดีกว่า
อ่า ระยะยาวลงทุนระยะยาวแล้วก็ปันผลมาหรือว่าการลงทุนในระยะยาวเนี่ยจะดีกว่า
อืม อืม
ลงทุนในระยะสั้นแน่นอนในเดือนนี้นะครับอ่าก็แนะนำว่าใครที่จะลงทุนจะทำธุรกิจจะอะไรก็ตามนะ
อืม
ลงเงินลงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าอย่าลงเป็นระยะสั้นนะครับผมอ่าให้ลงเป็นอะไรที่แบบว่าออกดอกออกผลในในระยะยาวนะครับอ่าจะเป็นเก็งกำไรอ่าจะซื้อบ้านอ่าจะซื้อบ้านซื้อที่ดินอ่าจะซื้อจะออมทองซื้อทองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้เลยนะครับใครซื้อทองก็อย่าลืม Bangkok Gold นะครับผมโอเคเรามาดูถึงเรื่องดวงความรักกันบ้างดีกว่า
มาค่ะ
เพราะความรักในเดือนนี้ส่งผลเยอะมากกับชาวราศีเมษนะ
ค่ะ
นะครับผมมีอิทธิพล
มีอิทธิพลมาก
มากเลยนะครับผมในดวงความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่อายุมากกว่า
อืม ค่ะอายุมากกว่า
คนที่มีฐานะการเงินที่ดีนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนสูงมาก จะไม่ได้เจอคนที่อยู่ใกล้ตัวอ่ามักจะมาจากต่างต่างจังหวัดคนละเกิดคนละที่กันหรือไปแบบเกิดเป็นแบบต่างประเทศต่างชาติไปเลยแนวเนี้ยนะครับผมก็จะมีแต่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ต่างชาติได้ อืม อืม
คนที่เข้ามาในเดือนนี้นะครับผมคือเข้ามาเนี่ยทำให้ใจเราว้าวุ่นมาก ว้าวุ่นแบบเหมือนเรียกว่าถ้า
อืม ลุ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ลุ้นตลอด อะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ลุ้นตลอดหรือว่าทำให้แบบ crazy หรือว่าบ้าไปเลยประมาณเนี้ย
ดีดีใจหาย ร้าย ๆ น่ากลัวอืม
ใช่อารมณ์นั้นนะครับผมคือคือเขาเวลาเราเจอเขาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยทำให้ทำให้เราแบบเหมือนคลั่งไคล้เขามาก
หมกมุ่นเขามาก
ใช่คือดีทุกอย่างหมดเลยหน้าตาก็ดีนิสัยก็ดี
เพอร์เฟกต์
เอ่อ perfect type ก็เข้ากับตรง type เข้ากับเราได้เป็นคนที่เราแบบเอ้ยตามหามานานหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ดีไปหมดเลยทุกอย่างคือดีหมด
อืม
อ่า
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันทำมันทำให้เราหลงเขาเกินไป
Love bombing หรือเปล่าอาจารย์
อ่าประมาณนั้นทำให้เราแบบหลงจนเกินไปทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่า
อืม
เอ่อไม่เป็นการทำงานทำการทำงานนั่นเอง
อาใจเรามันไปหมกมุ่นที่เขาเกิน
ใช่ครับผมฉะนั้นเนี่ยก็จะเสียการเสียงานเพราะความรักเนี่ยแหละครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหลงเกินนะคะ รู้ว่าตรง type แต่เบรก ๆ ตัวเองไว้หน่อย
ใช่ก็ต้องเบรกตัวเองไว้ด้วยนะครับผมอ่าทีนี้เรื่องมีการพัฒนาไหมอันนี้ก็ต้องไปดูกันในภายภาคหน้านะครับผมอ่าแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเข้ามาทำให้เราแบบไม่เป็นการเป็นงานเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะ
อืม ค่ะ อืม
มันก็อาจจะมากไปหน่อยจากที่อาจารย์รู้สึกว่าความรักที่ดีนะถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเอ่อทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอันเนี้ยคือคนที่มาแล้วเสริมดวงเรา
ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ เฮลทีอืม
ใช่แต่ถ้าเข้ามาแล้วเหมือนการงานเราแย่ลงการเงินเราแย่ลงอันนี้คือเขาไม่ได้เสริมเรานะครับผมให้ดูอย่างนี้เป็นหลักก็ได้
ไม่ใช่ มีสติกับการใช้ความรักใน ในส่วนของราศีเมษนะคะ
ใช่
สตินิดหนึ่ง
ใช่ครับผมต่อมาครับผมดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับผมจะพบเจอนะครับอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
คนโสดก็มีปัญหาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คนมีคู่ก็จะมีปัญหาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ปัญหาของคนมีคู่คือแฟนจะพบว่าแฟนมีความเจ้าชู้สูงมากในเดือนนี้
แรงมาก ตอนมีนเนี่ยเป็นฝั่งเรา เมษเป็นฝั่งแฟนแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้
เมษเนี่ยจะเจอว่าแฟนเนี่ยโหมีเสน่ห์แรงมากในเดือนนี้คนเข้าหาเยอะนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้โหทำไมมีคนนู้นคนนี้ทักมาอะไรเงี้ยแบบไม่แบบ
อื ม ค่ะ
เยอะมากบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเรียกว่าเสน่ห์แรงจริงแฟนเรามีเสน่ห์มากฉะนั้นในเดือนนี้ก็แนะนำว่าให้เกาะติดแฟนเอาไว้อย่าปล่อยให้เขาไปไหนมาไหนคนเดียวบ่อยๆนะครับ
อืม อืม อุ๊ย
อืม
คือแฟนเราก็เล่นด้วยเหรอคะอาจารย์?
อ่าก็อันนี้แล้วแต่คน
อืม เราไม่เราไม่รับประกันแต่ว่าระวังไว้ก็ดีกว่า
อ่า เรามันแล้วแต่คน ใช่ระวังไว้ก็ระวังไว้ดีกว่าครับผมนั่นแหละครับก็จะทำให้ชาวราศีเมษนะครับผมก็จะดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะหมกมุ่นกับความรักค่อนข้างจะเยอะในเดือนนี้
อืม เดือนนี้ความรักนะคะ
นะครับถ้าคนที่ไม่มีแฟนไม่มีคู่ไม่มีคนคุยเลยรับรองว่า
สบายใจ
สบายใจแน่นอนนะครับผมก็เป็นข้อดีของการที่ไม่มีคู่
ใช่ค่ะ
นะครับต่อมาก็จะเป็นดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมสุขภาพในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับผมก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาช่วงของหลัง
อืม
หลังเคล็ดหลังยอกหลังอักเสบประมาณนี้นะครับผมไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังการยกของหนักนิดนึงนะครับผมอ่าหรือว่าบางทีบางทีเนี่ยมันมันก็ทำอะไรไม่ได้ตื่นมาหลังเคล็ดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมคอเคล็ดหลังเคล็ดประมาณเนี้ยนะครับผมก็อาจจะเป็น
อืม
สุขภาพที่เราจะต้องเจอในเดือนนี้นะครับผมแต่ก็ดูแล้วไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเท่าไหร่นะครับอ่ะต่อมาครับผมก็จะเป็นในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่า ชาวราศีเมษเนี่ยยังไม่ได้มีดวงเสี่ยงโชคเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับถ้าคิดจะเล่นก็ไปเป็นเดือนหน้าจะดีกว่านะครับการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับผมก็จะมีการไปขอพรกับพระศิวะนะครับผม
อืม
ในเรื่องของความรักนะครับอ่าถ้าเดือนนี้บอกเลยนะ ถ้าความรักดีนะครับการงานดีแน่นอนแต่ถ้าความรักไม่ดีการงานนี่พังแน่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ยในไพ่เนี่ยมีขึ้นมาว่าให้แนะนำว่าให้ไปขอพรกับพระศิวะนะครับผมหรือมีขึ้นมาอีกองค์หนึ่งเป็นพระแม่อุมา
ค่ะ อืม อา
อ่าพระแม่ทั้งหลายนะครับพระแม่อุมาหรือจะเป็นพระแม่ลักษมีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเทพสายพราหมณ์ฮินดูไปขอพรความรักกับเทพสายพราหมณ์ฮินดูที่เรานับถือที่เราเคารพนะครับก็จะช่วยเรื่องความรักได้ดีขึ้นมากๆเรียกว่าถ้าไปขอนะผมก็แนะนำว่าถ้าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ใช่ก็ขอให้ได้คุยต่อขอให้ได้คบให้ได้คุยแต่ถ้าถ้าเขาไม่ใช่ก็ขอให้ได้เขา
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ขอให้ออกไป
ออกไปเร็วๆอ่าจะได้แบบว่าไม่ทำให้เราเสียการเสียงานนะครับผม
ค่ะ
โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะครับผมใครที่ดูเสร็จแล้วนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ได้ความรักดีๆในเดือนนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคำทำนายของเดือนถัดไปในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ